สวัสดีครับ โอ้ย ไสล่ะคนคือเห็นแต่รถ หึ โอ้ นี่สงสัยอยู่เด้อนี่ สงสัยแม่น <laughs> เจ้าไปเกตทางหม้องใดเพิ่นให้มารับ ลูกพี่ใหญ่ เออ มาแหม <laughs> บ่ยังเป็นคนดอกกูนะ เมื่อยแรงบ่ได้เกี่ยวข้าวอีก <laughs> บ่มี
โอ้ ว่ามันเอาลักเอาแม่บ้านมานำอีก
หน้าดำคร่ำเครียดตัวเกี่ยวข้าวปิดตู้มาดู
เออ ไม่รถนี่มันหรูปานนั้นปิดแห้งก็สิว่าปิดแห้งอีกก็สิว่ากูเฮ็ดใส่
<laughs>
โอ้ บ่ผ่านเลย
บ่ผ่านเลย
มึงว่า
โอ
เสีย้ยี่ห้อรถหาเจ็ดเบิด
แม่นบ่
เออ
<laughs> หน้าดำคร่ำเครียด
อืม
ไปทางไหนทางนี้บ่
เออตรงไปเลยเนาะ
ถึงเลย
เออมื้อนก็จะแล้วนี่ฮะมื้อนหามันสิไปเส้นพุ่นอีกสิไปเก็บ
นั่นบ่ฮอดเจ้าเกียรติข้างบางทางสี่แยกอะนะ
เออ
โอ้ แล้วเราว่าอยู่หม้องใดให้มารับ
ไม่ มาตอนนี้ก็ได้เงินหมื่นแล้วล่ะ
เฮ็ดให้เกี่ยวข้าวปีนี้คือว่า
เออ กรอบเลยกู
ฮึ
แต่เมียบ้านบ่โทรมา
โอ้ย
กลับที่จังหวัดบ้านแล้วย่างแม่นว่าบ้านแล้วว่าจะนอเนาะ
เออ บอกให้ย่างฮอดบ้านแล้วว่าสิ
ฮัลโหล เอามาแล้วบ่ เจ้าอยู่ไสนี่ ฮะ ว้ายข่อยให้บัก YouTube ขี่สูตรมาส่งก่อนแล้วพี่
อยู่ไสสัตว์
อ๋อฮอดหัวถนนโค้งใหญ่แล้ว
เออกระสันก็มาจิกลับ
เออเออเออโอ้ยว่าสิย่างฮอดบ้านก่อนล่ะ <laughs> เมียมันก็คุ้มกูมาเฮ็ดงาน กูก็เมีย
เจ้าล้างรถเจ้าได้เจ้าล้างรถปุ๊บเจ้าได้เซามีแรงพอมือไป
มื้อเช้าสองสามมื้อแน่ละเลยนั่น
แม่นบ่ โอ
เออ้ ผู้ใดว่าหยังก็ตามกูนอนเจียกอยู่อู่รถกูน่ะผู้เดียวกู
ป้าเจ้านอนอยู่สองสามมื้อพุ่นนะ
แม่น
ข้อยได้ยินแต่เสียงพลุตุ้มๆว่าแม่นล่ะเด้อว่ะ
เฮ้ยกินยาก
คิดยาก
ยากอืม
ได้ยินเสียงพลุมาทางนี้ล่ะเขาว่าเรียบร้อยเป็นไงเรา นางเหนียว
อืม
เกี่ยวข้าวบ่คือว่าซั่น
มันสิเหนียวได้พอปานใดน้อแต่ไปส่งนี่คือส้มคักเด้ติ
อิหยังคือขอบคักแท้
จัก
<laughs>
กอบต้องไปเกี่ยวข้าวทางนาซีมาก็เป็นหวัดเป็นไข้มาเลย
เฮ้ย
แล้วก็เมียไอ้บัดนั้นนี่
มุมแรงบ่เลย
โอ้ยมัน
<laughs> โอ้ตาย
บ้าเนี่ยก็มาคุ้มมาเฮ็ดทางให้อีกโอ้ย
ของเจ้าเก่าหั่นบ่
เออ
แม่เราบอกว่า เกี่ยวข้าวปีหนึ่งบ่ต่อเฮ็ดทางสองเส้นครับ
<laughs>
<laughs> ใกล้สิได้ขายถิ้มแล้วล่ะรถเกี่ยวใหญ่ ได้ยินข่าวว่าได้น้อยกว่าคูโบต้าครับ
เดี๋ยวแลกแม่นกับคูโบต้าหกสิบเลยแนวนี้
ผู้ใดมีคูโบต้าก็เอามาแลกกับรถพ่อใหญ่เหลานะครับ ยินเกี่ยวยินข่าวเกี่ยวได้น้อยกว่าคูโบต้านะ แม่นหยังนี่งัว
ห่วยนักเลงแต่แล้วงัว
บีบบักนาวฮวดหลังเด้งัวนี่บ่ออกจากทางนี่ ฮึ งัวไปกูไป
นี่นี่นี่
แน่ คันกูสิไปมึงก็ไปโอ
เออ เดี๋ยวก็สวนปีนล้งมาหมด
ไอ้แก้ว
มันรถกุกสว่างเมื่อนี่ มันรถมันว่าว่ะ
บ่ได้พ้อหน้าแต่โดนครับ
กรอบเลยยังวะ
ดำขึ้นดำขึ้นเด้อเจ้านี่ ได้ได้กินข้าวใหม่บ่นี่ <laughs>
เนี่ยว่ากินข้าวเนี่ยหมูเนี่ยงัว
อืม
คือเก่า
คือเก่า
เออ กินก็ว่าแซ่บบ่มีหยังไปซื้อแม่นปลากระป๋องว่ากู
แม่นบ่
น้อยแต่มาเทหมาคือเก่าว่าบ่แซ่บคือเก่า
อื้อกินข้าวบ่แซ่บ
เออ
ฮ้วยมาสั่งว่าแท้เราเข้าซอยนี้หรือเข้าซอยพู้น
แต่นี้ก็ได้ ง่าย
กินข้าวบ่แซ่บแล้วว่าซั้น
เออเบิด ปลากระป๋องบ่แซ่บกินมาม่าบ่ว่าซั่น
กิน
โอ้ เอียดหนาไปแล้วกู ใหญ่เป็นจังได๋วะ ตายแนวนี้
โอ้ งานดินก็บ่ทันได้แล่น
บ่เอาแต่แม่บ่ได้ฟ้าวไว้ดอก
บ่ เงินเกี่ยวข้าวเจ้าเก็บได้หมดไป
บ่ฮู้เลยบ่อยากได้เลย
บ่อยากได้เลย
อืม แล้วแต่แม่บ้านก็สิเก็บเอา ไม่มาเฮ็ดทางเอาดอกแนวนี้
ใกล้สิได้ขายแล้วล่ะรถเกี่ยวเบิ่งแล้วนี่
อืม
บ่คือว่าซั้น
ไม่ก็ในเมียติใจเงืดเที่ยวอีกคันหนึ่งมื้อนี้เดี๋ยวนี้
เออ โอ้ตายจากเงินเด้เจ้า
ซื้อมาเที่ยวโกโก้ให้เขาคนเขาถามเหรียญไปซื้อ
นี่แสดงว่าหมานเติบอยู่ซื้ออีกคันหนึ่งนี่
เมื่อว่าย่านเขาปิดโควิดนี่ซื้อมาไว้แล้วนี่
<laughs>
อืม มาบ่มาก็ใจมันมักเนาะ
ใจมันมักใจมันมัก
อืม
ใจมันมักหมานบ่หมานบ่รู้
บ่ฮู้
ว่าแต่มีไว้ก่อน
ว่าจะมีไว้ก่อน
ไปเราเกี่ยวปีหนึ่งบ่อยากบ่ถูกใจขายบ่ขาดทุน
อืม อืม เป็ดเจริญแกงสมหัวจักหัวขวบหัวจักตายอยู่ แล่นเข้าไปหากู หน้าเจ้าหนึ่งเจ้าสองมือเจ้าหนึ่งสองมือเว้ยบ่ซั่น
โอ้ยมีเจ้าหนึ่งว่าผมไปเกี่ยวอยู่สามมื้อยี่สิบสามไร่แหมฝนตกเนาะโอ้
อืม ไม่ เออกูคือกันนั่นก็สามมือได้สามสิบกว่าไร่
สามมื้อเนาะได้ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบสามไร่เนาะโอ้ตายฝนตกค่ำหัวแล้ว แก้เข้าไปสามมื้ออยู่ไกลแต่มื้อเฮืองบัดนี้อยู่บักเลิกหนึ่ง
ลองพ่อเขาหนาอัดเพิ่งก็คักเผาถ่ายเคียงขาดคอลอ
ของเจ้านะ
อืม
อู้
ว่างั้นบักสามมือนั่นแหละบักฝนตกนั่นแหละ
อืม
มันมันมันติแดดน้ำเต่านิดน้อยเนาะ
อืมนำเลย
เออ นำเลยเขาอัดเบิ่งหน้าเพิ่นว่าซั่นคือกินดีอยู่ว่ะ
มันกินดีอยู่ดิ
เออ เห็นแต่สายพานตกเตเสะอยู่บักหาเส้นลากขึ้นมาตู้แม่เผาถ่ายแม่ขาดเบิดไปหมื่นกว่า <laughs> อาแดดมึงเอ้ย
ปีนี้ของผมก็ มีมีตัว ตัวใหญ่ๆอยู่เลยโอ้บ่ค่อยมีหยังดอกของผมมันก็ซ่อมแหน่อยู่
โอ้ยกูตาเนาะ
กระจอกกระแจ๊กทีละ
อะไรตำคุยน้อยนี่
อืมอะไรตัวละร้อยห้าสิบบาท
อืม
สองสามร้อยเนี่ยผมมันก็บ่ค่อยจุกจิกปานใด มันก็มีซ่อมแหน่
ไงกูซื้อเพราะสองคันเนื้อพี่หนากูบ่ตานี่
สามสี่เทื่อ ซื้อมาก็อยากเจอนะผู้ตาไว้เราเว้ย
<laughs> เดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวเจอปีนี้แหละ
เดี๋ยวเจอ ปีนี้แหละ
แต่ว่าได้รุ่นกลางกูเทิร์นบักคูโบต้าบักร้อยห้าร้อยแปด
เนี่ยบ่เอาคันน้อยพร้อม <laughs>
โอ้ยเอาไปหาแต่ยังกันหน่อย
เออ
เออ
ไม่จะเอาร้อยห้าบัดนี้
เอาไปเลยเอา
โอ้แต่ว่าร้อยห้าห้าหกแสนนี่ก็มีอยู่เดะพอเบิ่งได้อยู่เดะ
อืม เอามาแต่ง
เอามาแต่ง
มันที่ดีไปได้ก็ตาม
ปัวอย่างเดียวนี่เรา
อืมปะเอาลื้อออกทิ่มวัดเฮา เฮ็ดไหม
<chuckles> คิดหน่อย
โอ้ยตายเขายืนยืนเต็มอยู่กับบ่อยากขึ้นมาเกี่ยวแล้วมันโน่นเนาะมันแห้งเนาะ
อืม ตอนผมลงแรกๆแห้งคอรอเนาะแม่งลูกละเลยจะว่าเหลี่ยมม่องๆเนาะ
อืม
ว่า
โอ้ยแห้งได้แห้งได้บ่ซ้ำทางหมู่กูดอกหมู่กูมันหน้าติดไฟติดหัวแล้วไฟมันขาด
อืม บัดนี้แห้งได้จักมื้อดอก ฝนตกบัดนี้ โอ้ยเกี่ยวข้าวมีแต่เปียกกับตมกับหยังเออไคแหน่ มีตมๆแหน่มันไคแหน่ไคกว่าแห้งอยู่เดะเนาะ
อืม แม่นแล้ว
ไปแรกๆโอ้ยจะว่าลิโตนรถเนาะแม่ง เริ่มต้นมาแห้งปานนี้เทื่อสิเกี่ยวแล้วมันสิปานใดวะคิดว่า
หมุนหมุนหมุนตัวนี้
ฮ้วยมุ่นแหล้วไปแฮ่งแต่ไปพ้อหม้องอันไถบ่ขาดพร้อมเอ้ยอีบ่
<laughs> บักลองอ้อยมั้
ขาด เออขาดเป็นตอนเป็นตอนเด้อรถเกี่ยวเว้ย
<laughs>
<chuckles>
เออกูก็ยอมหมดสุยดอก
อืม
อืม
หัวซะหัวขวมไปซั้นแหล้วเฮ็ดจั่งใด
มึงกูนักหนาแล้วมันใน YouTube มึงกูก็โอ้ยตายแล้วเด้อแนวนี้
ฮ้วยหัวสั่นหัวคลอนอยู่นั่นแหล้วโอ้ย
มันก็จะแค่กูรถใหญ่อยู่
แม่นบ่
โอ้รถใหญ่มันหลายเนาะน้ำหนักของกูมันเก้าตันมันเนาะ
เอาตีน
ทิ่มลงแต่ละเที่ยนี่
ตีนมันใหญ่เดะล่ะมันมันสั่นอยู่บ่
ว้ายบ่ทันได้เหล็กแข็งแกแดปานนั้นมันมันมันยางเด้นั่น
<laughs> โอ้ขนาดยางนี่เต้นจนว่าหลังคามันหลังคารถข้อยสิหลุดเนาะว่าโอ้
ตายตายตาย
ตายๆ เกี่ยวอยู่หั้นแหล้ววนอ้อมป่าอ้อยอยู่หั้นแหล้วโอ้
ยอมเลยว่ะ
เราบ่เกี่ยวเขาก็เกี่ยวเนาะเฮ็ดจั่งใด
อืม
อันช่วงข้าวสุกนี่ก็คือจั่งเบิ่งงานหลายเดะเนาะ
แม่น
สุกก็สุกพร้อมกันผู้นั้นก็สิเกี่ยวผู้นี้ก็สิเกี่ยวแหม
เกี่ยวอยู่ สี่ห้ามื้อเบิดซ้ำ
สี่ห้ามื้อเท่านั้นตั่วบกออกบกออกเขาว่าฮึแปลนออกแปลนออก หมดไวเดะบัดนี้
แล้วก็สิอยากได้อีกคันหนึ่งคือว่า
ข้าวแฮ่งแต่สิ
เฮาสิบ่ได้เมียไหม
แน่เมื่อยกว่าเก่าล่ะเนาะเจ้าก็ช่างเว้าเนาะ
บ่ เฮาให้เขาขับอีกคันหนึ่ง
เออ
เออเขาเกี่ยวยี่สิบไร่ยี่สิบกว่าไร่เฮาก็สิบไร่ยี่สิบกว่าไร่เฮาก็พอแล้วสองคันห้าสิบไร่พอ
จ้างก็บ่มีเมืองพอ
สบายบัดนี้
โอ้
นี่เกี่ยวคันเดียวเดียวได้สามสิบสี่สิบห้าสิบมันเมียที่บัดนี้
ได้สองคันก็อยากได้ห้าหกสิบไปหน้าเจ้าเสียข้อยนี่
บ่ บ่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 
มันบ่มีเมืองพอดอกมีแต่เมืองพอมีแต่น้ำปลาเจ้าเสียข้อยบ่พอพอมันสิเค็มเออน้ำปลาอันนี้เมืองพออยู่คันได้รถมาสองคันนี่บ่โลภหลายกว่าเก่าอีก
เออคือไปไกลนี่กูสามคันนั่นกูบ่สนใจดิ เออ
<laughs>
แล้วมึงกับหมอนั่นก็ต้องได้ละยี่สิบกว่าไร่
เออ
<coughs> กูก็ได้ยี่สิบกว่าไร่โอ้ยสบือบาย
อืม
เออเพราะเฮาบ่มีไงเลยบัดนั้นนอนตะเวน
<laughs> ก็เห็นได้ <coughs> เห็นหลายอยากได้หลายแล้ว
ว่า
เห็นจมหลายตั่ว อั่นซุมมีงวด อั่นซุมออกรถมาใหม่ใหม่นี่
บ่ได้ดอก
ลองเบิ่ง
บอกมัน โลดว่ามึงเตรียมขายให้ขายหน้า
ขายนาคักนี่แหล้วเจ้า
อืม
คันสิเอารถเกี่ยวมาหาส่งงวดนี่
แต่หน้ามึงบ่พอร้อยไร่
<laughs> หาเอารถเกี่ยวมาส่งงวดนี่อีบ่ ม่วนคักแหล้วผู้ใดลอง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 เบิ่งออกเลยครับผู้ใดอยากออก
ได้ผิดพี่ผิดน้องพุ่นแหล้ว
<laughs> โอ้นี่บ่รถพ่อใหญ่รถรถพ่อใหญ่เท่
แท้นี่น่ะนี่น่ะ
แน่คือจะว่าของเพิ่นหกแปด
โอ้ยกูถามซื้อห้าหมื่นยังว่าบ่อยากขายอยู่ถ้าสามหมื่นกูก็บ่เอาในแนวนี้
ใส่เพิ่นคือว่าของเพิ่นหกแปดอุ้ม
เอาก็อุ้มนี่ล่ะ
อุ้มบ้าบ่รถกระสอบ
หมออุ้ม
อุ้มแบบไหนเดี๋ยวนี้ <laughs> อุ้มไปส่งทางทางเนาะ
เอา ตุน ตุนแม่นรถแจ้ว่าซั่นน่ะ
บ่ฮู้แล้วของแกคือว่าหกแปดเอ้า อันนี้มันหกสิบเลยนี่
ของแกมีอุ้มอยู่กูไปเบิ่งอยู่
รถแกน่ะผมบ่เคยเห็น คือจอดอยู่บ้านบักลังเอ้า
นั่นแหละมันคือมาจอดบ้านบางหลัง
แต่รถแกน่ะแกบอกว่าหกแปดอุ้มของแกน่ะ
รถ บุ้ม
เอออันนี้มันหกสิบกระสอบ
นี่แกไปเปลี่ยนเอาหกสิบขึ้นแล้ววะ
อย่าว่าเถอะเว้ย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าอันซุมหมู่หกสิบกระสอบนี่เขาขายอยู่แสนกว่าบาทได้ป่ะ
โอ้ยอายอยู่เนาะ
อืม
เฮ้ยอย่ามาว่าเลย
คันละแปดหมื่นก็มีแปดเก้าหมื่นน่ะ
กูสั่งมันน้อยแต่มันใหญ่กูจะซื้อไม่ให้ดูมาดอกว่า
จะว่าเอามาปัวเอา
น้อยโอ้ยผัวตามกะลาอะไรกูบ่ตาซื้อแม่นใส่ใหม่จนเบิด
มันก็สว่างตัวละ
เออมันเป็นของใหม่โลด เฮ้ย สองเบิดแสนหนึ่งน่ะมึงจะไม่ซ้ำไหนรถกูบ่ตา
เออแม่นคันซ่อมพอแสนนี่บ่ได้มาเก็บเบิดคัน
รถใหญ่ยังซ่อมแสนหนึ่งได้แต่แต่ปาก
ไป
นี่บ่ทันได้
ไปเราปีนี้ซ่อมรถนี่เข้ามาสามสี่แสนครับ สองคันหมดหมดว่าสามแสน
เฮ้ยแต่ว่าเบียร์ก็เบิดแม่งละสามแสนล่ะ
โอ้เบียร์เบิดสามแสน
เออ
ของเจ้าอีกสองแสน
ของกูก็เบิดแตะปากแล้วว่า
ของเจ้าเบิดของเจ้าเบิดหลายปานใด
อืม เบิดแสนน้อยๆก็เฮ็ดปากช่วงปากก็แปดหมื่นแล้วเนาะ
แสนน้อยๆ
แปดหมื่นแปดหมื่นก็มาน้ำมันปงน้ำมันเจียนี่
บ่ได้คืนครับ
มันไฮดรอลิก สายพานก็บ่ได้เปลี่ยนจักเส้น เจียวเลย
เกี่ยวเลย
อืม
บ่ได้คืน
มันเงินบ่เห็นขาดเลยล่ะ
เออซ่อมปีนี้สามแสนปีหน้าซ่อมอีกคือเก่าครับ
คือเก่า
ปีหน้าปีหน้าซ่อมคือเก่า
ทีนี้จะบ่ขายนี่ซ่อมแม่มตั้งแต่เดือนห้าเมียว ตัดหญ้าว่างได้ก็ตัดแม่นที่มีว่ารถ หัวยามจับขึ้นใส่ไหม
เฮ้ยของนี่เขาลอกใหม่ตัวนี้
ห่วยบ่ธรรมดาเด้บ้านหมู่กู
โอ้ ลอกของใหม่โทรหาหัวหน้าใหญ่มันว่ามันแล่นลูกลังว่าซั่น
เออกูเรียนลูกลังเขาเจ็ดแปดเที่ยววะ
แล่นกับผู้ดำสองคัน
อืมเบิดแล้วว่าลูกลังกู
กูเคยอยู่
มันท่านนี่
โอ้ยเหลืออยู่น้อยๆ
<laughs> ไม่เที่ยวละพันบ่เนาะ
เอารถอยู่ไหนวะนี่
ใส่
รถฟ้าช่วยบ่นี่ หกล้อไหม
อืม อืม
เอาจอดนี่จอดนี่รถ
นี่เด้เขา
รถหยังสิเข้าบ่นี่
เพิ่น บ่
จอดนี่จอดนี่ ว่าแล้วฝรั่งเสี่ยวเจ้ามาไปนี่
ไปนี่เอาเอาไป
ฮะ
นั่ง
เสี่ยวเจ้าท่านมานะ
นั่ง มันตายไปแล้วเมียกูเมียขี้กันดอกมัน
นี่ ฮอดฮอดโกดังแล้วครับ
ขายขายขายไปตายนี่ ขาย
ใครใคร โอ้บ่ได้มาโดนจำทางมาเก็บบ่ได้ปะ
ได้บ่หนักเงิน
ฮะ
หนักเงิน เบิ่งแต่กูเปลี่ยนกระเป๋าเลยเด้นี่เปลี่ยนว่านนี่กูสิเตรียมพร้อมใส่เงินแล้วนี่
เออเวียนกระเป๋าใส่เงิน
เปลี่ยนกระเป๋ากระเป๋าใหม่แล้ว
เหยี่ยวเวหา โอ้ยเป็นไงเราเนี่ยวะเกี่ยวเขาพอบุ่มบุ่มนี่ ได้พอหาร้อยไร่นี่ให้ขี่ใส่ปากเลย
รถหอดบ่เก่ายังวะ
ฮะ
รถหอดบ่เก่า
รถหอดบ่เก่าเกี่ยวเขาบ่พอสิบมือ
มันจะสายพันธุ์เดิมๆมาจากน้ำเขาหน่อยนี่
เบิ่งเบิ่งสีสูบพระสีขาวพ่นฮอดมันออก แม่งทั้งลูกทั้งหลานเจ้าคือเลี้ยงกันใส่ได้อยู่แต่บัดนี้
โอ้ สมบูรณ์ดีแต่ว่าหลานกูก็ได้
อู้นี่นะบอกแฝดสามเจ้าขาดตกหายใส่แล้วจะนำหาพ่อขึ้นบ่นี่
พูดถึงเรื่องมันล่ะกูก็ใส่แม่นแต่มันจะขาด
โอ้ รถไถ เอาโอเคครับผมกะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ